สวัสดีครับพาลองทำ Channel นะครับ วันนี้ ก็ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชม ผลผลิต นะครับ มาดู ไม้ผลนะครับ ต้นไม้ต่างๆที่อยู่ในสวนนะครับสวนเกษตรผสมผสานที่ผม ได้ทำการ ปลูกขึ้นมานะครับผม ก็มาดูว่า ระยะเวลาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ จนถึงเดือนเดือนนี้ก็เดือนธันวาเนาะอยู่ที่หกเดือนนะครับ มาดูว่า พืชผลต่างๆเจริญเติบโตงอกงามไปถึงไหนแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลย ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าสวนเลยนะครับ เราจะเริ่มกันที่หน้าสวนเลยนะครับผม ตั้งแต่หน้าสวนนะครับ ริมรั้วติดติดถนนตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็จะเป็น ฝรั่งไร้เมล็ดนะครับ กิมจูนะครับ เพิ่งปลูกได้ประมาณ เอ่อน่าจะสองสามเดือนได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ เริ่มออกลูกแล้วนะครับ เอามาดูต้นแรกกันเลยนะครับ นี่เลย แล้วฟับ ไอ้ที่ห่อก็มีนะครับ ห่อแล้วก็มีแต่ยังไม่ห่อก็มีนะครับ นี่ เป็นลูกแล้วนะครับ ต้นพันธุ์เป็นต้นตอนกิ่งนะครับ ซึ่งจะให้ผลเร็วนะครับ เพียงแต่ว่า ต้นเขาก็จะโตช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นบ้างนะครับ ต้นนี้ก็เป็นลูกละนะครับ ก็จะมี ลูกเล็กๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ สองลูก ที่ห่อก็มีนะครับนี่ ลูกใหญ่ นะครับ โน่ตลอดแนวนะครับ ตลอดแนวเลยก็จะ เริ่มผลผลิตเริ่มจะออกนะครับมาให้ ชิมกันแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูในโซนอื่นกันบ้างนะครับ นี่ นะครับตลอดแนวสวนนะครับก็จะมีพืชผล มากมายนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูในโซนนี้นะครับแถวนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกล้วยไข่ นะครับ ฟับ นี่ เครือแล้ว นี่คือ ออกเครือแล้วนะครับตัดปลีแล้ว ในโซนของระหว่าง ต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แซมไปด้วยนะครับ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ นี่เครือหนึ่งนะครับกล้วยไข่ นะครับ นี่ เครือยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า น่าจะเป็นปลูก รุ่นแรกแล้วก็ดินยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในโซนของต้นอื่นๆนะครับก็เริ่มทยอยออกปลีแล้วนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ออกปลีแล้ว นี่นะครับ ปลีแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโน่นนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นกล้วยหอมนะครับ ไปกันเลย ครับผมในส่วนของ โซนนี้นะครับแถวนี้ก็จะเป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับ แล้วก็เถิบเข้าไปนะครับก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับแล้วก็จะมีมะละกอ นะครับเป็นมะละกอ อ่ากินสุกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะครับ นี่เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับเป็นกิ่งตอนนะครับ ตลอดแนวเลยนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในตรงนี้ก็จะเป็น อ้อยคั้นน้ำนะครับที่เพิ่งปลูกนะครับ กำลังแทงหน่อเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ ครับ ส่วนต้นที่ ใกล้ที่จะได้คั้นน้ำแล้วนะครับก็จะมีนะครับอยู่ด้านในนะครับ พาไปดูมะละกอนะครับไม่รู้ว่าจะได้กินลูกหรือเปล่ากินผลหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีช่วงกลางปีที่ผ่านมานะครับก็คือ ฝนตก น้ำท่วมนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็รากเน่านะครับในส่วนของมะละกอ นะครับกินสุก ก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ มะละกอกินสุก นะครับก็มาดูกันว่าจะได้กินหรือเปล่าแต่มันจะมีอยู่สองต้นเนี่ยที่ ออกลูกนะครับไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า นี่นะครับ จะได้กินไหมเนี่ยสามลูกนี้ <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งลูกนี่นะครับ มันช็อตนะครับช่วงน้ำท่วมขังนะครับ แล้วก็ในโซนถัดมานะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับนี่ อ้อยคั้นน้ำนะครับจะปลูกเป็นหลุมนะครับ เป็นระยะประมาณเมตรครึ่งนะครับ ก็ อายุนะครับอยู่ที่หกเดือนนะครับอ้อยคั้นน้ำ ประมาณเก้าเดือนนะครับถึงจะคั้นได้ก็คงจะเดือนนี้เดือนธันวา นะครับก็จะประมาณเดือน เมษานะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที นะครับน่าจะได้แล้วล่ะ อ่ะดูครับ ลำใหญ่ใช้ได้เลยนะครับเป็นอ้อยแบบ อินทรีย์นะครับไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีใดๆนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เริ่มแดงแล้ว นะครับ ก็จะ มีลอก กาบลอกใบเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ โอเค นี่นะครับ สวยงามเลยอ้อยคั้นน้ำนะครับ นี่เลย โอเคเดี๋ยวไปดูโซนอื่นบ้างนะครับ มาดูโซน ริมสระนะครับริมคลองนะครับก็จะมี ถั่วฝักยาวนะครับปลูกเรียงรายกันเข้าไปนะครับ ดูถั่วฝักยาวดิ นี่ ถั่วฝักยาวนะครับ อืม กรอบหวาน แตงกวาปลอดสารพิษนะครับ อืม หมดนะครับ ตรงตะพักของคลองนะครับ ก็จะปลูกผักนะครับ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ อ่าเดินไปดูดิ อันนี้เป็นผักคะน้า นะครับ อันนี้ผักกาดนะครับ งามมากเลย กาด นะครับก็จะปลูก อย่างนี้นะครับ ริมตะพัก ของคลองนะครับ นี่ครับ ต้นหอม ผักชี พริก มะเขือ ผักบุ้งกวางตุ้ง มีครบ ทุกอย่างนะครับที่เราจะกินนะครับ นี่นะครับ ผักบุ้งเนี่ยตัดไปแล้วนะครับเตรียมกินหมูกระทะเย็นนี้ครับ โอเค ไปขึ้นไปดูข้างบน นะครับ ไปขึ้นด้านไหนดี อ่ะมาดูนี่ดีกว่า ให้ ขึ้นด้านนี้ดีกว่า นี่ นี่กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมทองนะครับต้นเตี้ย ดู นี่นะครับต้นเตี้ยจริงๆนะครับ เครือใหญ่มาก ปลีใหญ่มากเครือน่าจะใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับดูใกล้ๆอึ๊บ นี่ ไงครับ นี่เป็นต้นแรกนะครับสำหรับ กล้วยหอมที่ ออกปลีนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกนี่เตรียมที่จะออกปลีละ นี่นะครับต้นนี้ สังเกตง่ายๆนะครับตรงยอดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เตรียมที่จะออกปลีนะครับนี่คือกล้วยหอมนะครับสองต้นส่วนหลักๆจะเป็น กล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่นี้ออก เครือหลายหลายต้นแล้วนะครับ แต่ที่ยังไม่ออกเครือเลยก็คือต้นกล้วยน้ำว้านะครับ งามอยู่ แต่ยังไม่ออกเครือนะครับ ก็ปลูกปลูกไว้เยอะนะครับ หลายร้อยต้นนะครับทั้งกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนะครับ โอเค ไปดูจุดอื่นบ้าง ครับผมตอนนี้ผมก็ อยู่มุมสูงของสวนนะครับ ก็จะถ่าย วิวนะครับ รอบๆสวนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ ด้านหน้าสวนนะครับ จะอยู่ด้านโน้นนะครับถนนนะครับเสาไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ ที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับคลองนะครับรูปตัวยู นะครับ ในโซนนี้ก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสระนะครับสระเก็บน้ำ เป็นสระใหญ่นะครับ ขนาดหนึ่งไร่นะครับเป็นบ่อเก็บน้ำ หลักของสวนเลยนะครับ นี่เลย สวยงามเขียวขจีนะครับ เพิ่งจะ ทำได้หกเดือนนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับตั้งแต่ เริ่มขุดนะครับ มาจนถึงการปลูกการวางระบบน้ำนะครับ นี่ได้แค่นี้นะครับเคยเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ โอเค ครับผม ก็ พาเพื่อนๆนะครับ เดินชมนะครับผลผลิตนะครับพืชผลต่างๆการเจริญเติบโตนะครับ ของ ต้นไม้นะครับต่างๆที่เราปลูกเอาไว้ในสวนนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะครับกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าก็ออกเครือแล้วนะครับส่วนมะพร้าวน้ำหอมก็ปลูกนะครับ ประมาณร้อยต้นนะครับ มาดูกันว่า สองสาม ปีต่อไปเนี้ยนะครับจะได้กินมากกินมากกินผลกันหรือเปล่า นะครับสั่งมาจากสมุทรสาครนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันพบกันคลิปถัดไปนะครับ จะคอยอัปเดตนะครับ สวนให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปนะครับ สวัสดีครับ